วันนี้นะครับ จะพามาเที่ยววัดพระธาตุดอยพระฌาน สถานที่เที่ยวแห่งใหม่นะครับ ซึ่งไฮไลท์เนี่ยอยู่ที่พระใหญ่ไดบุตสึนะครับ นี่เป็นแผนที่นะครับ เส้นทางที่เราจะเดินขึ้นไป จริงๆนั่งรถขึ้นไปได้นะครับ แต่เดินเอาดีกว่า นะครับ ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีนะครับ บันไดเนี่ยประมาณ 628 ขั้น
413 เมตรครับ
413 เมตร ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดอะไรครับ
ลำปางครับ
ลำปางนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะ เดินขึ้นนะครับ และไปดูระหว่างทางว่ามีอะไรกันบ้าง
ไปกันเลย
ไปกันเลย จุดเริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน จุด checkpoint นะครับ จุดแรกตรงนี้ก็จะเป็นเจดีย์นะครับ ดูดิ เป็นเจดีย์อะไรเอ่ย รู้สึกจะมี สถาปัตยกรรมรูปร่างแปลกๆนะ นี่ ตัวอะไร ดูน่าจะเป็น ครุฑนะครับ เป็นครุฑที่มีมากกว่าซิกแพคนะครับ นี่ ด้านนู้นก็มีเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูด้านใน เอานะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในเจดีย์ จุด checkpoint จุดแรกนะครับ ของวัดพระธาตุดอยพระฌาน นะครับ วันนี้อากาศ ค่อนข้างจะครึ้มแปลกๆนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกัน เมื่อเข้ามาภายในเจดีย์นะครับ ก็จะพบกับ พระวิสุทธิเทพนะครับ ซึ่งโดดเด่นมากนะครับ เพราะ แกะสลักด้วย ใช้หุ่นยนต์นะครับ วัตถุดิบนี่ก็คือแก้วอะคริลิก สวยงามมากๆนะครับ ด้านข้างๆก็ มีเทวดานะครับ ถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับของวัดพระธาตุดอยพระฌานเลยนะ นี่ยังแค่เริ่มต้นนะครับ ยังไม่ได้ขึ้นไป ยังข้างบนเลย ดูภาพรวมกัน ไปเดี๋ยวไปดูส่วนอื่นกันต่อ นี่คือ ทางเดินขึ้น วัดพระธาตุดอยพระฌานนะครับ นี่ เป็นป่าไผ่ นะครับ เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยอยู่ครับเพิ่งเริ่ม แป๊บเดียวเองครับ เริ่มปวดขาแล้วครับ
ออกกำลังกายนะครับ หนทางยังอีก ยาวไกลนะครับ ไป เมื่อเดินมาสักพักหนึ่งก็จะมีพวก สิ่งก่อสร้างนะครับ มีพุทธรูประหว่างทาง นี่ก็เป็น พระพุทธรูปนะครับ ปาง ลิไลหรือว่าป่าเลไลนั่นเองนะ ทีมของเรานะครับก็พักเหนื่อยกันอยู่ เหนื่อยไหมครับ
เลือดสูบฉีดดีแต่
เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยครับ
อ่ะให้มันดีๆสิ
ลุยกันต่อครับไป
Let's go.
ตอนนี้มาถึงอีกหนึ่งโซนเด่นๆแล้วนะครับของวัดพระธาตุดอยพระฌาน เรียกได้ว่าน่าจะครึ่งทางดีกว่า ตรงนี้นะครับชื่อว่า วิหารนะครับสมเด็จ องค์ปฐมนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกัน ภายในวิหารหลังสีทองนะครับ ก็จะมีพุทธรูปปางสมาธิ ด้านหลังของวิหารทองนะครับเมื่อกี้นี้ก็มีภาพสลัก ต้นไม้นะครับสวยงามมากๆนะครับมุมนี้ ถือเป็นอีกหนึ่งมุมที่ โดดเด่นนะครับ ที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป ตรงนี้ก็ ใกล้ๆกันก็จะมี รูปปั้นของ แม่ย่าสุมาลีนะครับนี่ อยู่ลิบๆนี่เดี๋ยวดู ให้ชัดหน่อย นี่นะครับ เป็น ความเชื่อของท่านเจ้าวาดนะครับว่าพบกับ พระแม่ย่าสุมาลี ท่านได้ บอกให้เจ้าวาดเนี่ยสร้างวิหารนะครับ แล้วก็ ท่านก็หา ทุนมาให้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่น ของวัดกันต่อ เราก็ขึ้นมาถึง ด้านบนนะครับ ใกล้ พระพุทธรูปไดบุตสึแล้วนะครับนั่นเห็นอยู่ ลำไรลำไรริบๆองค์เขียวๆนี้นะครับ บนนี้ก็จะมีร้านกาแฟด้วยนะครับนี่ แล้วก็จะมีท่ารถนะครับ ที่ขึ้นลงได้บริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆพระพุทธรูปไดบุตสึให้มากกว่านี้กันครับ ประวัติคร่าวๆของพระพุทธรูปไดบุตสึองค์นี้ที่มาอยู่ที่ พระธาตุดอยพระฌานนะครับ เนื่องจากว่าเจ้าอาวาสเนี่ย ฝันเห็นพระพุทธรูปองค์นี้ ลอยลงมาจากฟ้าแล้วมาตั้งอยู่ ที่พระธาตุ โดยพระพุทธรูปเนี่ยกล่าวว่า สร้างให้หน่อยจะมาอยู่ด้วยนะครับ เจ้าอาวาสก็เลยดำเนินการสร้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ตรงนี้ก็จะมีบริการนะครับ ให้ซื้อระฆังกับป้ายไว้ขอพรนะครับสนนราคา50 บาท49 บาทนี่แล้วเราก็เขียนชื่อ นะครับ อธิษฐาน แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปห้อยนะครับ ก่อนที่ จะไปถึง องค์พระนะครับ นี่เป็นกระบวนการโลกาภิวัตน์เลยนะครับ พยายามทำให้เหมือนที่ญี่ปุ่นเลย นี่ ไป เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ซื้อมาแล้วเราก็ เอามาห้อยนะครับ นี่ ไหนอันไหนเอ่ยชี้ให้ป้าดูหน่อยสิ
นี้ครับ
นี่ดูสิเขียนข้อความ ขอพรได้นะครับในทุกเรื่องที่อยากจะขอ ไปเนี่ย
อันนี้เก็บไว้เลย
นี่โอ้
อ่ะเก็บ
มุมนี้สวยมากนะครับ
อันนี้แบบป้าอยากเอา ไป
มาตอนเย็นๆนี่ก็สวยงามนะครับ ไม่แพ้ตอนเช้าๆ นี่ก็เป็นมุม เด่นๆนะครับของวัดพระธาตุดอยพระฌานนะครับ เรากำลังจะขึ้นไปชม พระพุทธรูปไดบุตสึนะครับ ที่จำลอง ลักษณะ มาจากญี่ปุ่นเลย เราก็เดินทางมาถึง จุดสูงสุดและไฮไลท์ของวัดพระธาตุดอยพระฌานนะครับ ก็คือพระพุทธรูปไดบุตสึ องค์นี้แหละครับ นี่คือมุมที่สูงที่สุดแล้วนะครับ เมื่อมองลงไปข้างล่างนะครับ วิวก็ โอ้ ยามเย็น สวยงามมากนะครับ เป็นไงบ้างความรู้สึกในวันนี้ที่ได้มาเที่ยววัดพระธาตุดอยพระฌานครับ
สนุกมากครับ เหนื่อยด้วยครับ
ชอบอะไรที่สุดครับ
ตอบไม่ได้ครับ หลายอย่างครับ
อ้าว ก็ยกมาสักอย่าง
ตรงนี้แถวนี้
แถวนี้
ชอบสถานีสุดท้าย
สถานีสุดท้าย
ชอบตรง
เนี่ยญี่ปุ่นแม่
แถวนู้นมากกว่า
ตรงไหนนะ
แถว บันไดที่พญานาคยาวๆตรงนั้นนะครับ
ชอบเดิน
ชอบตรงนู้นมากกว่า
ตอนนั้นมองเห็นวิวได้ชัดมากครับ
ยังไงก็ ลองมาเที่ยวกันดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งวัดที่
ไม่รู้อ่ะ
อยากให้มาชมกันนะครับ โอเคนะครับ